หลังจากกินข้าวจี่แล้วก็ออกมาเดินเล่นค่ะ หิมะตก ไหม อู้ อากาศเวลาหิมะตกจะ เย็นสบาย เราจะชอบมากเพราะว่าหิมะตกเมื่อไหร่มันจะเย็นดี มันไม่หนาวเท่าไหร่ อืมไหนคะ ที่มันตกเมื่อคืนมันละลายนี่มันเพิ่งตกนะนี่ หิมะตกค่ะหิมะตก อยู่เมืองนอกหิมะตกอยู่เมืองไทยรู้สึกจะลูกเห็บตกเนาะ เห็นข่าว ดูข่าวทางเมืองไทยบอกว่าหิมะตก อ๋อให้ลูกเห็บตก อืมวันนี้ตกแรงมากค่ะดู ดูได้ว่ามันหล่นบนหัว ขาวหมดเลย อืม ที่ตรงนี้ขาวๆเนี่ย จะเป็น ข้าวสาลี เมื่อปีที่แล้วเราได้ปลูกข้าวสาลี ปีนี้ตอนนี้ ยังไม่ได้ทำอะไรเพราะว่าหิมะ ตกอยู่อากาศเย็น หน้าร้อนก่อนถึงจะ หิมะตก สวย